สวัสดีครับ ได้ยินข่าวว่าเจ้าเว้าพื้นข่อยซะบ่ เอ้า อันที่เจ้าเว้าให้เขาฟังหั้นนะ เขามาเว้าให้ข่อยฟังหั้นนะ อันที่โทรไปนี่ บ่ได้โทรไปห้ามเด้อ เจ้าเว้าโลด เจ้าอยากเว้าหยังก็เว้าโลด เว้าให้สาแก่ใจเจ้าโลด บ่ได้เครียด บ่ได้เครียด บ่ได้ห้ามพร้อม แล้วก็มันบ่อึดดอกแนวเจ้าสิเว้าพื้นข่อยน่ะ เป็นหนี้ ธ.ก.ส. มา 140,000 บ่มีจ่าย เป็นกู้ออมสินมา 150,000 หาจ่ายก็ยังบ่ได้อยู่ กู้เงินล้านมา 160,000 หมกจ่ายแต่ดอก ล่าสุดไปยืมพ่อใหญ่มามา 170,000 แล้วก็ไปเซ็นกับข้าว ของเบ็ดเตล็ดเลย โอ้ อีกหลายๆ ล่าสุดนี่ ว่าสิไปกู้นอกระบบต่อร้อยละ 20 เขาอนุมัติแล้วล่ะ เขาบ่ทันให้เงิน ซุมหมู่เจ้า ซุมหมู่นี่ เจ้าได้เว้าให้เขาฟังบ่ล่ะ เว้าให้หมดเด้ เดี๋ยวเขาสิว่าเจ้าฮู้บ่จริง โอ้ย ขนใส่รถ 10 ล้อมาก็บ่หมดดอก เรื่องของข่อยนั่น ข่อยก็เป็นของข่อยจั่งซี้ล่ะ นิสัยจั่งซี้ล่ะ มีแต่คนซัง มีแต่คนเว้าพื้น นั่นนิสัยข่อยนั่นน่ะ